Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่อง bao chon คนเกษตรอยู่นะครับ ก่อนจะรับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ bao chon อัปเดตลงในแต่ละครั้งให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ การคำนวณเงินตามค่าความหวานและปันผล 70-30% สรุปคำถามและคำตอบชาวไร่อ้อยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ bao chon ก็นำเสนอข้อมูล อันเป็นสาระประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะครับ รวบรวมสรุปมาตอบคำถามของชาวไร่อ้อยนะครับสำหรับกับหลักการการคำนวณเงินตามและค่าความหวานของพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับ เพื่อให้เกิดความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับเงินค่าอ้อยขั้นสุดท้ายปี 2562/63 ซึ่งพี่น้องชาวไร่อ้อยจะเรียกว่าเงินตามที่สอบถามกันมานะครับ คือการคำนวณค่าอ้อยขั้นสุดท้ายจะทำเป็นแบบปีต่อปีรอบปีงบประมาณในเดือนกันยายน 2563 รอบการจ่ายครั้งนี้เป็นการส่งอ้อยเข้าหีบปี 2562/63 คือการจ่ายให้กับพี่น้องเกษตรกรที่ส่งอ้อยเข้าสู่หีบน้ำตาลในปี 2562 ที่ผ่านมานั่นเองนะครับ ค่าอ้อยขั้นสุดท้ายเป็นรายได้ของชาวไร่อ้อย ตัวเลขถูกคำนวณตามระบบแบ่งปันผลประโยชน์สัดส่วน 30 70 เรียบร้อยแล้ว ชาวไร่อ้อยได้ 70% โรงงานน้ำตาลได้ 30% สำหรับเงินในส่วนนี้นะครับ เงินค่าอ้อยขั้นสุดท้ายคำนวณเปิดรอบผลิตเดือนกันยายน 2563 จะจ่ายหลังจากมีประกาศจากทางราชการ โดยโรงงานน้ำตาลเป็นผู้จ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะครับ ชาวไร่ที่จดทะเบียนในเดือนมกราคม 2563 ซึ่งไม่ได้สิทธิ์รับเงินช่วยเหลือปัจจัยการผลิตและเงินช่วยอ้อยสด แต่จะได้รับสิทธิ์รับเงินค่าอ้อยขั้นสุดท้าย เพราะไม่ใช่งบประมาณของทางราชการเป็นของโรงงานน้ำตาลที่จะจ่ายให้พี่น้องชาวไร่อ้อยนั่นเองนะครับ เงินค่าอ้อยขั้นสุดท้ายเป็นเงินส่วนเพิ่มที่จะได้รับไม่ได้เกี่ยวกับเงินช่วยปัจจัยการผลิต 85 บาท และเงินช่วยอ้อยสด 92 บาท แต่ตันอ้อยแต่อย่างใดนะครับสำหรับเงินอ้อยขั้นสุดท้าย ไม่เกี่ยวกับเงินช่วยที่ทางภาคราชการช่วยเหลือแต่อย่างใดนะครับ เงินค่าอ้อยขั้นสุดท้าย ชาวไร่จะได้รับเงินส่วนเพิ่มคำนวณให้ทุกตันอ้อยที่ส่งเข้าหีบปีการผลิต 2562/63 ไม่มีกำหนดเพดานขั้นสูง 5,000 ตันต่อรายเหมือนเงินช่วยปัจจัยการผลิตนะครับสำหรับเงินค่าอ้อยขั้นสุดท้ายพี่น้องชาวไร่อ้อยจะได้รับทุกตันอ้อยที่ส่งเข้าสู่โรงงานน้ำตาลไม่ว่าจะเป็นอ้อยไฟไหม้หรืออ้อยสดก็ได้ทั้งนั้นนะครับสำหรับเงินตามที่จะได้รับนะครับ อ้อยสดและอ้อยไฟไหม้จะได้เงินค่าอ้อยขั้นสุดท้ายอัตราเท่ากันนะครับอ้อยไฟไหม้ได้เคยถูกหักเงิน30 บาทต่อตันอ้อยตั้งแต่เริ่มเปิดหีบเรียบร้อยแล้วนะครับที่ส่งอ้อยไฟไหม้เข้าสู่โรงงานน้ำตาลพี่น้องก็จะถูกหัก30 บาทต่อตันอ้อยทันทีนะครับสำหรับอ้อยไฟไหม้แล้วตั้งแต่การคำนวณค่าอ้อยในช่วงฤดูหีบที่ผ่านมานะครับที่ถูกหักนะครับ30 บาทของพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับพี่น้องที่ตัดอ้อยไฟไหม้ก็จะได้รับเงินตามครบถ้วนเช่นกันกับพี่น้องที่ตัดอ้อยสดทุกตันอ้อยนะครับให้เข้าใจตามนี้นะครับพี่น้องการคำนวณรายได้ส่วนเพิ่มตัวเลขน้ำหนักอ้อยต้องใช้ค่าคำนวณตามราคาของเขตที่ชาวไร่ส่งอ้อยไม่ได้ใช้ค่าเฉลี่ยราคาของประเทศนะครับคือการคำนวณส่วนที่เพิ่มมานะครับคือใช้น้ำหนักตามราคาของเขตนะครับคือราคาแต่ละเขตที่พี่น้องจะได้รับนะครับไม่ใช่ราคาทั้งประเทศนะครับค่าเฉลี่ยทั้งประเทศนะครับจะได้ตามเขตที่พี่น้องส่งอ้อยเข้าสู่โรงงานน้ำตาลที่สังกัดแต่ละเขตสำหรับเงินที่จะได้เพิ่มคือเงินตามและเงินค่าความหวานนะครับก็อยู่แต่ละเขตและแต่ละโรงงานที่พี่น้องส่งอ้อยเข้าสู่โรงงานนั่นเองการคำนวณรายได้ส่วนเพิ่มค่าความหวานอ้อยหรือที่เรียก CCS จะต้องใช้ค่าเฉลี่ยของชาวไร่เองไม่ใช่ค่าเฉลี่ยของเขตหรือของโรงงานน้ำตาลนะครับสำหรับข้อนี้นะครับก็คือค่าความหวานต้องเป็นของพี่น้องที่ส่งอ้อยเข้าสู่โรงงานน้ำตาลแต่ละเที่ยวนะครับการส่งอ้อยโดยใช้ชื่อบุคคลอื่นหรือการขายอ้อยเหมายกแปลงหรือการขายขาดนอกระบบจะไม่ได้รับสิทธิ์เงินค่าอ้อยขั้นสุดท้ายนะครับหรือพี่น้องที่ขายอ้อยคั้นน้ำนะครับก็จะไม่ได้รับเงินตัวนี้นะครับเงินค่าอ้อยขั้นต้นปี 2562/63 ประกาศจากทางราชการ750 บาทต่อตันค่าความหวาน 6% คิดเป็นเงิน45 บาทเท่ากันทั่วประเทศสำหรับราคาอ้อยขั้นสุดท้ายแต่ละเขตได้ไม่เท่ากันนะครับขั้นต้นได้เท่ากันหมด ทุกเขตนะครับ แต่เงินตามขั้นสุดท้ายจะได้ไม่เท่ากันนะครับ แต่ละเขตนะครับ ตัวเลขจำนวนอ้อยส่งเข้าหีบและค่าความหวาน รายเที่ยวและค่าเฉลี่ย สามารถขอข้อมูลได้โดยโรงงานน้ำตาลจะมีการทำสรุปไว้ให้กับชาวไร่คู่สัญญาทุกคนนะครับ ไปขอดูได้ที่โรงงานน้ำตาลที่พี่น้องส่งอ้อยเข้าสู่โรงงานน้ำตาลนะครับสำหรับค่าความหวานของพี่น้องแต่ละเที่ยวและค่าเฉลี่ยนะครับ ฤดูการผลิต 2563/64 ปีการผลิตที่จะมาถึง คาดว่าโรงงานน้ำตาลจะเริ่มเปิดหีบอ้อยตั้งแต่เดือนธันวาคม 2563 ถึงมีนาคม 2564 ยังไม่มีประกาศราคาอ้อยขั้นต้นนะครับ หลังจากนี้ หลังจากประกาศเงินค่าอ้อยขั้นสุดท้ายแล้วนะครับ ก็จะมีการประกาศคิดคำนวณการประกาศราคาอ้อยขั้นต้นในฤดูหีบปี 2563/64 อีกเช่นกันนะครับ ก็รอนะครับพี่น้องทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ บ่าวโซนก็นำสาระดีๆ มาให้พี่น้องได้รับชมรับฟังนะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ หวังว่าพี่น้องเกษตรกรจะเข้าใจทุกท่านนะครับ สงสัยอะไรก็เม้นต์มาได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ